สวัสดีค่ะ วันนี้เราเสนอเมนูใหม่ของเย็นนี้นะคะ วันนี้เราจะทำแพนงหมูนะคะ แล้วก็ไก่ทอด ตอนนี้เราได้หมักไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสนอวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราทำแพนง เราทำเคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิแล้วก็เอาเราทำแบบง่ายๆอ่ะ อันนี้เราซื้อมาน้ำพริกแกงเราก็ซื้อมา แต่ว่าเราก็ต้องเลือกน้ำพริกแกงนะคะ เดี๋ยวทำแพนง แล้วเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะกะทิเดือดแล้วนะคะกะทิเดือดนี้เราจะใส่หมูลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราเราใช้เคี่ยวเอาได้อะใส่หมูลงไปเลย
ใส่ลงไปหมดเลยใช่ไหม
ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลย นะ ใส่หมูลงไปหมดเลย เนี่ยเราอย่าเพิ่งคนปล่อยอย่างนี้สักพักนึงนะคะ ปล่อยไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกัน พอเดือดอีกทีนึงเรามาปรุงรส
อืม
แต่นี่จะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นน้ำตาลปึก น้ำตาลปึก เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ อย่าโดนเห็นขยะ โดนน้ำตาลปึกก็หมด ไม่ได้แกะกล่อง เนี่ยเราใช้น้ำตาลนี้นะคะ ก้อนหนึ่ง น้ำตาลนี้หนึ่งก้อน ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลา เรายังไม่ต้องคน แต่เราใส่ได้เลย ปรุงได้เลย อันนี้ง่ายๆนะคะ บอกแบบ สอนแบบบอกแนะนำแบบแม่ครัวที่ง่ายๆอ่ะ ทำง่ายๆ แบบไม่ต้อง เนี่ยเราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลย กะได้เลยหวานๆเค็มๆ โอเค แล้วก็ตั้งเคี่ยวนะคะ อ่ะหนูมาดูหน้า นี่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม หมูมันจะเป็นอย่างนี้เลย เราเอาหมูชิ้นใหญ่ๆเลย หั่นหมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนมันสุก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ทิ้งไว้เลยนะคะ ทิ้งไว้เลย ทิ้งเคี่ยวไว้เลย
ทิ้ง
เปิดไฟอ่อนๆ
ทิ้งไว้กี่นาทีครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ ให้หมูมันเปื่อยอ่ะ ไม่ใช่เนื้อ ยี่สิบ นาทีก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันอีกทีนะคะแล้ว โอเค ตอนนี้มันเดือดแล้วนะคะ เรามาชิมรสกันนะ เรามาชิมรสแล้วเอารสตามที่เราชอบ เรามาชิมรสกัน ดูสิว่ารสรสเนี่ยมันจะมันได้ได้อย่างที่เรากินหรือยัง เรามาชิมกัน โอเค นะอ่อนนิดนึง อ่อนเค็มกับอ่อนหวานนิดนึง แพนงเนี่ยต้องหวานนำนะคะ หวานนำ เราชิมนะ เราเติมน้ำตาล นี่เราเติมน้ำตาลทราย เป็นที่เราชิมนะนี่ที่อ้าวเติมโอ้แค่นี้เลยโอเค แล้วก็เติมน้ำปลาอีกนิดนึงให้มันกลมกล่อม นี่เราจะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ นี่เราส่งใส่เลย ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วทีนี้เราก็เคี่ยวจนน้ำแห้ง พอน้ำแห้งเนี่ยมันจะแตกมันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนมันแห้งนะคะ เราเอาแค่น้ำขลุกขลิกนะพะแนง เอาให้หมูเปื่อย นี่โอเคนะคะชิมรสเอาเองค่ะเราชอบรสไหนหวานนำหรือเค็มนำแล้วแต่คุณชอบ โอเคนะคะ ถ่ายยัง ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวต้องรอให้กระทะร้อนหน่อย กระทะยังไม่ร้อนเดี๋ยวกระทะร้อนมันก็จะได้ นั่นเนื้อมันจะได้เหลืองสุกเข้าถึงข้างใน
อืม เป็นไงครับไก่สวยไหม
สวยดิเห็นนะเปล่าแล้วอร่อยด้วย สูตรง่ายๆไม่มีอะไรมากก็เอา หมักกับคนอแค่นั้นเอง
Morgen naar Kerstfilm?
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยดูสิสีสวยไหม เนี่ยแค่แค่หมักกับคนอแต่เราใช้เวลาใช้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งหมักไว้พักหนึ่งอะ รสชาติมันจะได้เข้าเนื้อไก่ ดูสีสิสวยไหม เนี่ยไม่ใช่สีสวยอย่างเดียวนะอร่อยด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันโอเคนะเดี๋ยวเราไปชิมกัน เออกินกับครอบครัว อ่าตักได้เลย เนี่ยความสุขอยู่ตรงเนี้ย เออ ชิมดิอร่อยไหมลูก เนี่ยมื้อเย็นนี้คือเรามีพะแนง พะแนงหมูแล้วก็ไก่ทอด
ดูลงดูลง
ชิมเลยอร่อยไหมชิมดิฝีมือ
อืม
ร้อน
รอ <laughs> แล้วคำใหญ่เชียวเปื่อยไหมหมู
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
อืมว่าก็ร้อน
ลีเนตดีดีฟ้าขึ้นกูด
Ja, en wel een duk van.
มันต้องนานกว่านี้ไหมถ้านานไปมันก็เปื่อย
อืมลิ้นพองเลยว่ะ
เขาบอกว่าร้อน
อืม อร่อย ขนาดไม่ได้ใส่ถั่วนะถ้าใส่ถั่วยิ่งอร่อยกว่านี้อีก เนี่ยแล้วไก่ของเราวันนี้ ดูสีนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน เนี่ยดูสิ
อ๋อนั่นปั้นนึ่งขนมเทียนอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เนี่ยดูสิอืมยำเนี่ย อร่อยด้วยนะนี่ดูน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มก็สูตรโบราณ อืมกรอบนอกนุ่มใน สูตรนี้ไม่มีผิดหวัง อร่อยมาก
Nou, mag wel iets langer koken.
โอเค มากินข้าวด้วยกัน
เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยได้ให้ channel ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กด subscribe ด้วย